ก็จะฝากคลิปนี้ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ถึงพิมรี่พายหน่อยค่ะ อยากให้พี่พิมพ์มาช่วยปลูกบ้านเงินผ่อนให้หน่อยค่ะ คือร่างกายมีแรงทำงานเลี้ยงตัวเองมีโอกาสสร้างอย่างอื่นได้ แต่ว่า บ้านที่อยู่อะ มันผุทั้งหลังแล้วมันก็ไม่ได้เป็น แล้วมันต้องใช้เงินจำนวนมาก คืออยากจะให้พี่พิมพ์ช่วยทำบ้านเงินผ่อนให้หน่อยค่ะ อยากให้คลิปนี้ฝากไปถึงพี่พิมรี่พายด้วยนะคะ ร่างกายครบ 32 แต่ว่าไม่มีปัญญาจะเอาตังค์มาซ่อมบ้านค่ะ อยากมีที่อยู่ที่ดี อยากมีที่ซุกหัวนอนที่อบอุ่น กันลมกันฝนได้ ลมมา ก็กลัวมันจะไปวันไหนก็จะพังวันไหนไม่รู้ ฝากถึงพี่พิมรี่พายทีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึงพี่พิมรี่พายทีนะคะ